สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องวิธีการในการที่เราจะขึ้นรูปชิ้นงานนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดแป๊บหนึ่งว่าเราจะวาดตัวไหน History ตัวนี้อ่าเราจะขึ้นชิ้นงานตัวนี้กันนะครับด้วยโปรแกรม ZWCAD วิธีการทำยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก็เริ่มต้นเลยนะครับผมจะไปที่ตรงโปรแกรม ZWCAD เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหา center ก่อนนะครับว่า center อยู่ตรงไหนผมจะกดไปที่คำสั่งวงกลมเลือกเป็น Center Radius นะครับวงกลมตรงกลางเราจะวาดเป็นวงกลม diameter สี่สิบอ่าผมจะไปกำหนดตำแหน่งมันก่อนผมใส่ผมกดคำสั่งนะครับ Circle จากนั้นกดใส่เลขศูนย์ลูกน้ำเลขศูนย์ลูกน้ำเลขศูนย์จากนั้นก็คลิกไปเขาจะมาเข้าตรงกลางนะครับทีนี้เราใส่ค่าเป็นสี่สิบอันนี้ก็จะเป็นวงกลมรัศมีเท่ากับสี่สิบจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการกำหนดตำแหน่งณจุดอื่นๆต่อนะครับโดยที่จุดอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะมีวงกลมภายในอันนี้ผมขอเปิดรูปขึ้นมาเนาะก็จะมีวงกลมภายในตรงนี้ที่เป็น อาร์ สิบหก แล้วก็วงกลม อาร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีวงกลม อาร์ สามสิบสอง สิบหก สามสิบสอง ยี่สิบเอ็ด นะครับเราจะสร้างวงกลมขึ้นมาอีกทั้งหมดสามวงด้วยกันโอเคตรงนี้ก็เป็นสิบหกคลิกขวา repeat นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสามสิบสองหรือ space bar ก็ได้นะครับกดซ้ำแล้วนี้ก็เป็นยี่สิบเอ็ดเราก็ได้วงกลมทั้งหมดสี่วงในลักษณะประมาณนี้ทีนี้ที่วงกลมนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูจากแบบเมื่อสักครู่นี้ครับก็จะมีเป็นร่องแบบนี้ตรงกลางเนาะผมก็จะทำการสร้างร่องขึ้นมาเราจะใช้เป็นคำสั่งเส้นตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอสร้าง center ก่อนผมปรับ Layer Type นะครับเราจะสร้าง Layer Property ขึ้นมาหนึ่งอันโดยการกดคำสั่ง Layer Property จากนั้นกดบวกและทำการสร้าง Layer ที่เป็น Center ขึ้นมาใช้เป็นสีเหลืองจากนั้นตรง Line Type เนี่ยคลิกที่ตรง Continue Line Type นะครับตรงนี้กดโหลดจากนั้นไปหาที่เป็น Center เส้นที่เป็น Center ก็จะเป็นอันนี้กดคลิกโอเคจากนั้นกด Current ไปต้องเลือกก่อนแล้วก็กด Current Layer Hidden นะครับเอ่อ Layer Center เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Line Type Center เรียบร้อยละผมกดกากบาทปิดคำสั่งเปลี่ยน Layer ตรงนี้เป็น Center จากนั้นเราก็ลากเส้นตรงนี้ขึ้นมาก็ได้ลากเส้นเอาไว้สำหรับให้เราเนี่ยรู้แล้วโอเคมันเป็นเส้นที่เป็น Center นะครับโอเคจะได้ดูง่ายๆประมาณนี้ ถัดมาผมจะทำการบากร่องบริเวณนี้นะครับ เราก็สร้างเป็นเส้นตรงสักเส้นหนึ่งก็ได้ง่ายๆเลยนะครับ ผมขอปรับตรงนี้เป็นเลขศูนย์เนาะ ผมบากเส้นตรงนี้ ระยะห่างจากขอบเนี่ยมันคือหกอ่ะสามใช่ไหมครับ ผมขอสร้างแบบเบื้องเบื้องต้นง่ายๆเลยอ่ะตรงนี้ผมใส่เป็นเลขสามแล้วกัน ทีนี้เราก็ครอบแล้วก็คลิกขวา move มาแปะบริเวณนี้ อ่าทีนี้ทำไงต่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ mirror ไปอีกฝั่งหนึ่งโดยการใช้ array อ่ะใช้เป็นคำสั่ง mirror ถ้าหาไม่เจอนะครับ กด คีย์ลัดที่คีย์บอร์ดเป็น M M I นะครับ จะเจอ mirror กดเลือกเลือก object อันนี้อันนี้ space bar กดคลิก point reference จากนั้นก็ลากเส้นมาแปะแบบนี้ ตรงนี้ delete the source object เลือก no นะครับ ก็คือไม่ลบเส้นที่เราเลือก จากนั้นก็จะทำ array นะครับ ไปรอบๆ โดยการใช้เป็น polar array กดคลิกนะครับ จากนั้นกด object ทั้งหมดที่เราต้องการกด space bar กด center นะครับ เขาก็จะทำ array ให้ทั้งหมดต้องการกี่ต้องการทำซ้ำกี่รอบนะครับ ก็ใส่เลขไปโดยนับตัวมันเองด้วย ก็ผมจะใช้ทั้งหมด หก รอบก็โอเคนะครับ กด space bar กดปึ๊บยืนยัน จากนั้นเราก็จะ trim ในส่วนที่ไม่ต้องการออก ก็พิมพ์ T R I M กด trim จากนั้นก็ trim เลยครับ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าพอชี้ปุ๊บเนี่ยมัน trim ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นกลายเป็นกรุ๊ปเดียวกันแล้วกดคลิกอย่างนี้ครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่มีชื่อว่า explode L O D E ตัวนี้นะครับ กด space bar เลือก explode ไปมันจะแตกเส้นออกมาทีนี้เราจะ trim ได้ละ T R I M trim หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ trim นี่ กด space bar นะเลือกครับ ครอบก่อนนะครับ ต้องครอบก่อน ผมครอบทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เลือกคำสั่ง trim กด space bar จากนั้นเราก็ trim ครอบกด trim เลือกครอบปุ๊บกด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ไหม อ่านี่ได้ละครอบนะครับ แล้วก็ trim ออก เราลากเส้นนี้ก็ได้นะ trim ออก ตึงตึงตึงค่อยๆทำไปนะครับสำหรับคนเริ่มต้นใหม่นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำ อ่าเรียบร้อยนะครับ ได้มาส่วนหนึ่งแล้ว อี เอส ซี ออก จากนั้นเปิดแบบ ก็จะมีเป็นวงกลมตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ในส่วนเนี้ยผมจะใช้ตัวเส้น dimension เนี่ยมาไกด์ตำแหน่งก่อน ก็จะมีห่างจาก center ห้าสิบ ห่างจากเซนห่างจาก center หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ห้าสิบ หกสิบ ทั้งสองอันเลย ส่วนอันนี้เนี่ย เจ็ดสิบ ก็มี ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ วิธีการก็คือ เราทำอย่างนี้ก็ได้ครับ กดไปที่วงกลมนะครับ เราดูก่อนว่าขนาดเท่าไหร่ เมื่อกี้มันเป็น อาร์ สิบห้า เนาะผมกดวงกลมปุ๊บผมลากนี้ก็ได้เนี่ย ลากแล้วออกมันออกมาสัก ลบเจ็ดสิบเพราะว่ามันอยู่ในฝั่งแกนซ้ายมือใช่ไหมครับลบเจ็ดสิบตำแหน่งตรงนี้ เอาใหม่ใหม่ ปึ๊บ ใส่อย่างนี้ก็ได้ครับ มา ตรง คือถ้าถ้าถ้ามันกดยากนะครับ วิธีการง่ายๆเลยคือที่ผมใช้คือกดลาย แต่ผมลากเส้นออกมาเป็นเส้นไกด์ก็ได้ ผมใส่ตรงนี้เป็น เจ็ดสิบผมก็จะได้ตำแหน่งของเจ็ดสิบก็คืออยู่บริเวณนี้ จากนั้นผมก็สร้างเป็นวงกลม สิบห้าขึ้นมารัศมีสิบห้านะครับ ส่วนมันจะมีด้านล่างด้วยเนาะก็ กดวงกลมก็ได้ ทีเนี้ย ตรงนี้มันคือศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับ ถ้าเรารู้ว่ามันห่างจากศูนย์ศูนย์เนี่ยก็คือ ฝั่งแกน x ห้าสิบแกน y เนี่ย หกสิบเนี่ยเราก็ใส่เป็นอย่างนี้ได้ครับ ก็คือลบ ห้าสิบแล้วก็เป็น ลบ หกสิบแล้วก็ space bar อ่ะเขาก็จะมาตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นรัศมีสิบห้า ส่วนด้านบนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ mirror ครับ เราใช้คำสั่ง โดยรวมทั่วๆไปอ่ะ mirror ปุ๊บกด center ตรงนี้ ลากไปฝั่งนี้แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้ว เราใช้คำสั่งหลายๆคำสั่งพร้อมๆกันได้นะครับ ข้างในตอนนี้มันเป็น อาร์ ยี่สิบ เนาะผมใส่ สิบห้า ลงไปด้านในด้วยเพราะจะมีวงกลม สิบห้า ด้านในก็อ๋ออ๋อนี่มันคือ สิบห้า เราใส่เป็น ยี่สิบ อืม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นวงกลม อาร์ ยี่สิบเอ็ด ข้างบนก็ ยี่สิบเอ็ด เช่นกัน ก็คือเราจะทำในส่วนของ ชุดบริเวณนี้ นี่ นี่ นี่นะครับ โอเค ถัดมาครับทำ tangent เส้นครับ กดคำสั่ง line ก็ได้ คลิกขวา คลิก คลิกขวา แล้วก็เลือกเป็น อ่า tangent นะครับ กดเส้นตรงนี้ แล้วก็มานะครับ คลิกขวา แล้วก็ tangent เช่นกัน เรา tangent สองเส้นนี้เข้าด้วยกัน คลิกขวา enter ด้านล่างนะครับ ก็ถ้ามี mirror แล้วนะครับ ก็ใช้คำสั่ง mirror ได้เลย mirror ผมกด mirror คลิก space bar เลือกตรงนี้ แล้วก็ลากมาด้านล่าง ทีนี้ทำทำทำให้เสร็จทีละฝั่งก็ได้นะครับ แล้วค่อย mirror ก็จะง่ายขึ้น มาตรงบริเวณนี้ครับ ตรงนี้มันเป็น อาร์ ยี่สิบ เนาะ ผมกดไปที่คำสั่งนี้เลยครับ คำสั่งที่มีชื่อว่า fillet ปึ๊บ เขาจะให้เราเลือก first entity กับ second entity อย่างนี้นะครับ อ่ะ fillet ปรับคลิกขวาก่อนก็ได้ กด fillet นะครับ คลิกขวาเลือกเป็น radius แล้วก็ใส่ค่าก่อนว่าเป็น ยี่สิบ space bar จากนั้นเลือก first นะครับ เลือก second มันจะสร้างเป็น fillet แบบนี้ให้ โอเค อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด fillet คลิกขวาเลือก radius กดใส่เป็น ยี่สิบ space bar จากนั้นเลือกมุม first มุม second เราจะได้เป็นแบบนี้ ก็คือตามแบบเนี่ย เราก็จะทำในลักษณะแบบนี้นั่นเอง อืม ด้านในเส้นนี้นะครับ trim ออกกดคำสั่ง trim ครอบแล้วก็อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กด trim นะครับ จากนั้นก็ลบได้เลยครับ อย่างนี้ครับ trim ลบออกอ่า ประมาณนี้ เส้นนี้ไม่ได้ใช้ delete ทิ้งนะครับ เราจะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ mirror ไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือกดไปที่คำสั่งของการทำ mirror อ่ะกด mi อ่ะ mirror กดเลือก mirror จากนั้นก็ เลือก object ตรงนี้ object ตรงนี้ object ตรงนี้ กด space bar จากนั้นก็กด center แล้วก็ลากมาฝั่งนี้ no เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานตัวหนึ่งที่เราได้ทำการเขียน ให้ออกมาในลักษณะประมาณนี้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนที่เหลือนะครับก็ออก dimension สำหรับการออก dimension นั้น เราสามารถใช้คำสั่งในแท็บของ annotate แล้วเลือกคำสั่งชุดพวกนี้ได้เลย อ่าอย่างออกเป็นเส้นตรงก็ linear ใช่ไหมครับ ก็กดจาก center to center แบบนี้ก็ได้ กด linear อีกนะครับ center to center โอเค ใส่รัศมีนะครับ กดเป็น radius หรือถ้าจะให้ไวกด quick dimension ก็ได้แล้วเลือกได้เลยนะครับ เขาก็จะออกขนาดให้ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ อืม ก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมจะใช้ผมใช้เป็นนี้กัน radius นะครับ กดคลิกขึ้นมาปุ๊บ space bar กด radius กดออกมา กด space bar กดออกมา โอเคนะครับ ปรับเป็น linear แล้วก็ตรงนี้หก อ่า ปรับเป็น linear อีกรอบนึง ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เป็นเจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเขียนแบบง่ายๆ เบื้องต้นสำหรับการเขียนด้วยโปรแกรม ZWCAD นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี